กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็มีอยู่กับผม KKMRK TV นะครับผม มาเราก็มาเล่นเกมกันเลยนะไม่เสียเวลาเวลาเลยจัดไป อืม ชนอีเค้กเฮ้ยเค้กสองอัน อืม ฆาตกรตัวที่ผมอยากเจอมากที่สุดคือตัวใหม่ครับน้องหัวกลวยครับ ก็เล่นมาก็ยังไม่เคยเจอน้องหัวกลวยเลยด้วยซ้ำ ก็ไม่รู้ว่าตานี้จะได้เจอน้องหัวกลวยป่ะนะครับมาเกมจะเริ่มแล้ว เขาอัปเดตมาใหม่ก็ถือว่าดีดีนะครับ นะเกมเริ่มมาแล้วครับ นะเกิดกับเพื่อนซะด้วย ผมถึงก็เอาต้องต้องเอากล่องเขียวมาเลยอ่ะ เฮ้ยเจออ้วกเจออ้วก โอ้เครื่องอยู่แค่ตรงนี้ ผมผมในใจผมก็อยากจะไปซ่อมตรงนู้นก่อนนะครับซ่อมตรงกลาง เฮ้ย ว่าเอ้ยเขามีนี่ด้วย เพื่อนโดนไปแล้วครับเซตหนึ่ง อื้อหือ เอาละครับอุ้ยเพื่อนล้ม ล้มไวจัดๆเลยอ่ะ อุ้ย เขาอ้วกอยู่เขาน่าจะไล่อุ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว โดนแล้วหนึ่ง เฮ้ย ล่วงสองแนวรานสั่นเลยอ่ะ เฮ้ยลุกเองว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องยังวะ เครื่องตัวนี้เราปล่อยไว้ก่อน โอ้ตรงนี้เสร็จไปสองฮะ ถ้าตรงนี้เสร็จไปสองเดี๋ยวผมซ่อมเครื่องตรงกลางนี้ก่อนอุ้ย ล้มอีกแล้ว อืมล้างหน้ากันใหญ่เลยเชียว เอาวะ อุ้มแล้ว ถ้าเครื่องนี้เสร็จผมว่าผมก็น่าจะได้อยู่นะเกมเนี้ย อือหือสามร้อย ถ้าซ่อมฝั่งนี้หมดแย่เลยเนี่ยเล่นยาก ได้ห้าสิบแล้ว มาวะ สามร้อยวะ เฮ้ยไม่มีใครไปช่วยเลยอะ ซ้ายขวาซ้ายขวา เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่ ว่าเลย อือหือ ว่าแล้ว เนี่ยแล้วเหลือเครื่องสุดอื้อหือ เดี๋ยวผีคุมโซนเครื่องอีกนี่ผมเล่นไม่ได้อีก คุมละผีคุมละผีคุมละ อุ้ยอ้วกแดง อุ้ยเกือบเกือบเกือบ ผมล่อมาก่อนผมผมผมนะอุ้ย เฮ้ยกลับว่ะกลับว่ะกลับว่ะ บ้าเลย อืม มามา ขอแงะหนึ่งเอ้ย ประตูอยู่ฝั่งนี้อันหนึ่ง อ๋อนี่เจอแล้ว อุ้ยแล้วเครื่องสุดท้ายเขาโซนง่ายเลยสิ เพื่อนคิดผิดครับที่ ที่ซ่อมเครื่องฝั่งนี้เสร็จก่อน โคตรพลาดเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยมันไล่เพื่อนไล่เพื่อน แขวนไหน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  แขวนไหนแขวนไหน โอ้มันไปนู่นว่ะ บ้าเอ้ยเครื่อง มามาโซนไปมาโซนไป มาวะ อุ้ย โอ้โหประตู ล้างอ้วกก่อนล้างล้างหน้าก่อนล้างหน้า โอ้โหเพื่อนอือหือโนวัน แย่แล้วแย่แล้ว เอ้ยเก็บไม่ได้ เฮ้ยโนวัน โนวันโนวันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมเจอโนวันแล้ว ไม่ได้แหลก แต่ประตูอยู่ใกล้กันมากเลย นี่ของจริงอยู่นี่ไอ้น้อง เพื่อนอันนี้ มา เฮ้ยหลุมหลุม อือหือ เอาเรื่องอย่างวะ อุ้ยเพื่อนล้ม เพื่อนคนนี้น่าจะ เฟสสองวะน่าจะเฟสสองโอ้โห อุ้ย บ้าเอ้ยทางไหนวะเนี่ย อุ้ย ไม่เจอวะ ออกหนึ่ง ถ้าไม่ออกสองมีแย่ถ้าไม่ออกสองมีแย่ถ้าไม่ออกสองมีแย่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยผมร่วงผมร่วง ไดฮาร์ดอย่าไปเสียดายไดฮาร์ดอย่าไปเสียดาย ไดฮาร์ดอย่าไปเสียดาย <laughs> ก็มาดิครับ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เพื่อนออกแล้วครับผม จี จี ไป ได้มันหนึ่งหลอด อืม มีสักหน่อย นะ อ่าครับผมก็ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ถ้าชอบให้กดไลค์นะครับผมถ้าถูกใจให้กดเลิฟนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็เพิ่งทำใหม่ครับก็ก็ยังไม่ค่อยชำนาญมากเท่าไหร่ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย